ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง RIDE CULTURE แหล่งรวมรีวิวรถใหม่เปิดตัวรุ่นล่าสุดและรายละเอียดเชิงลึกสำหรับสายยานยนต์ทุกคน วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งใน SUV ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเวลานี้ นั่นคือ Nissan Patrol รุ่นใหม่ปี 2025 รถ SUV หรูหราที่หลายคนบอกว่าอาจจะเหนือกว่า Toyota Land Cruiser ในตำนานก็ว่าได้รุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงการปรับโฉมธรรมดา แต่มันคือการก้าวกระโดดครั้งสำคัญที่รวมเอาความแรง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว พร้อมดีไซน์ที่ดุดันสะกดทุกสายตาบนถนน Nissan Patrol เป็นรถที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในตะวันออกกลางออสเตรเลียและเอเชียที่มันยืนหยัดสู้กับ Land Cruiser ได้อย่างสมศักดิ์ศรีแต่ในรุ่นปี 2025 นี้นิสสันยกระดับไปอีกขั้นด้วยการผสมผสานสมรรถนะลุยทางวิบากขั้นเทพเข้ากับความหรูหราเหนือระดับทำให้เหมาะทั้งกับการขับลุยทะเลทราย ปีนเขาหรือแม้กระทั่งวิ่งในเมืองใหญ่ได้อย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกมาในโฉมใหม่หมดจดกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมเส้นสายคมชัดที่ทรงพลัง ไฟหน้าเลดดีไซน์ล้ำอนาคตเส้นสายตัวถังดูแข็งแกร่งสะท้อนบุคลิกบึกบึนและหรูหราในเวลาเดียวกัน ส่วนท้ายมาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ใหม่ กันชนและปลายท่อที่บ่งบอกความสปอร์ตและพลัง ทุกมุมคือการแสดงออกถึงความเป็นผู้นำ ภายในห้องโดยสารนิสสันจัดเต็มความหรูหราใช้วัสดุพรีเมียมทั้งหนังแท้ลายไม้และอลูมิเนียมสร้างบรรยากาศหรูหราอบอุ่นเบาะนั่งกว้างขวางรองรับ 7-8 ที่นั่งปรับอุณหภูมิได้ทั้งร้อนเย็นและมาพร้อมฟังก์ชันนวดเพิ่มความสบายในทุกการเดินทางระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัลล้ำสมัยและเครื่องเสียงพรีเมียมจาก Bose ที่มอบประสบการณ์เสียงระดับคอนเสิร์ตบนรถยนต์ ด้านขุมพลังรุ่นใหม่นี้คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ V6 เทอร์โบคู่ที่ให้สมดุลทั้งพละกำลังและความประหยัด ซึ่งแม้จะเปลี่ยนจาก V8 แบบดั้งเดิมแต่แรงม้าและแรงบิดไม่แพ้กันแถมยังลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ตัวรถยังคงใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้ออันเลื่องชื่อพร้อมโหมดการขับที่เลือกได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นหิมะทรายโคลนหรือวิ่งบนทางเรียบก็ทำได้อย่างมั่นใจ ด้านความปลอดภัยนิสสันจัดเต็มด้วยเทคโนโลยี ProPilot Assist และ Intelligent Mobility เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยเบรกฉุกเฉินพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนมุมอับสายตากล้องรอบคัน และระบบช่วยรักษาช่องทางวิ่งทำให้มั่นใจได้ทั้งสำหรับการเดินทางไกลหรือใช้ในเมือง คำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือ Patrol รุ่นใหม่นี้จะเหนือกว่า Land Cruiser ได้จริงหรือไม่ คำตอบอาจขึ้นอยู่กับมุมมอง แต่สิ่งที่แน่ๆ คือนิสสันก้าวเข้าสู่สนาม SUV หรูอย่างเต็มตัวด้วยดีไซน์ที่สดใหม่เทคโนโลยีล้ำหน้าความหรูหราเหนือระดับ และสมรรถนะที่ลุยได้จริง ๆ ถือเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดในเวลานี้ สำหรับราคาคาดว่าจะทำออกมาแข่งขันได้ดีกับคู่แข่ง ซึ่งจุดนี้อาจเป็นไพ่ใบสำคัญที่ทำให้ปาโทรน่าสนใจยิ่งขึ้นเมื่อคุณมองหารถที่ทั้งหรูทั้งแรงทั้งลุย และเหมาะกับครอบครัวรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ทุกด้านจริง ๆ สรุปแล้วนิสสันปาโทร 2025 คือ SUV ที่รวมทุกสิ่งที่คนรักรถต้องการ ดีไซน์สวยหรูขุมพลังล้ำสมัยเทคโนโลยี ความปลอดภัยครบครันสมรรถนะลุยได้ทุกที่และความสะดวกสบายระดับรถหรูจึงไม่ใช่แค่การอัปเดตธรรมดา แต่มันคือการยกระดับมาตรฐาน SUV หรูระดับโลก ขอบคุณที่รับชมและอยู่กับครอบครัว RIDE CULTURE หากคุณชอบการรีวิวลึกๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่ๆ เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกมากมายในการเดินทางครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า